สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อ การจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาด้านนะคะ ซึ่งจะทำได้อย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนสังเกตค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้นักเรียนทั้งสามรูปนี้นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปแรกนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะว่าด้านแต่ละด้านจะมีขีดทำเครื่องหมายไว้หนึ่งขีดทุกด้านทั้งสามด้านเลยนะคะ ซึ่งหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง และด้านที่สามมีความยาวเท่ากันค่ะ มาดูรูปที่สองนะคะ รูปที่สองก็ทำสัญลักษณ์เครื่องหมายนั่นก็คือขีดสามขีดในด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองก็มีสามขีด ด้านที่สามก็มีสามขีด นั่นก็หมายความว่า ด้านทั้งสามด้านนี้มีความยาวเท่ากันค่ะ และรูปที่สามก็เช่นกันค่ะนักเรียนทำสัญลักษณ์สองขีดไว้ทั้งสามด้านเลย ซึ่ง หมายความว่าด้านทุกด้านนะคะ ยาวเท่ากัน เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่ารูปสามเหลี่ยม ด้านเท่าค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะนักเรียนมาพิจารณารูปสามเหลี่ยมสามรูปที่คุณครูกำหนดให้นี้นะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะเห็นสัญลักษณ์ที่ทำเครื่องหมายด้านไว้นะคะ นั่นก็คือขีดหนึ่งขีดนะคะ ไว้สองด้าน ซึ่งหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าด้านที่มีสัญลักษณ์เหมือนกัน มีความยาวเท่ากันค่ะ หมายความว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีความยาวเท่ากันสองด้านค่ะนักเรียน มารูปที่สองค่ะนักเรียน ก็เจอสัญลักษณ์เครื่องหมายขีดสามขีดนะคะ ตรงที่ด้านสองด้านนี้ ซึ่งก็หมายความว่าความยาวด้านนี้กับความยาวด้านนี้ยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ มาดูรูปที่สามค่ะ เจอสัญลักษณ์ขีดสองขีดเช่นกันค่ะ หมายความว่าความยาวด้านนี้เท่ากับความยาวด้านนี้ค่ะ ซึ่ง สามเหลี่ยมทั้งสามรูปนะคะ มีสัญลักษณ์บ่งบอกว่ามีความยาวเท่ากันสองด้าน เราจะเรียกสามเหลี่ยมนี้ว่าสามเหลี่ยม หน้าจั่วนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน สามเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้ทั้งสามรูปนี้นะคะ ลักษณะความยาวด้านเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนนำไม้บรรทัดมาวัดได้เลยค่ะ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะในการช่วยวัดความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมค่ะ เมื่อเขาไม่กำหนดสัญลักษณ์มาให้เรานะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดในการวัดเองค่ะ ซึ่งปรากฏว่าความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งสามรูปนี้นะคะ ไม่เท่ากันสักด้านเลยนะคะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่า สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาด้านกันนะคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมหากเราพิจารณาด้านจะมีอยู่สามชนิดนะคะ หนึ่งก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่า หมายความว่าด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากันนะคะ แบบที่สองนะคะคือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นั่นก็คือมีด้านสองด้านยาวเท่ากันนะคะ แบบที่สามนั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ หมายความว่าความยาวของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยไม่เท่ากันสักด้านเลยนะคะ มาดูรูปที่หนึ่งค่ะ สามเหลี่ยม ซี อี จี นะคะ เป็นสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ ซึ่งจากโจทย์นะคะไม่ได้กำหนดความยาวให้เราเลยนะคะ และสัญลักษณ์บ่งบอกว่ายาวเท่ากันก็ไม่มีนะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะใช้ไม้บรรทัดค่ะ มาช่วยในการวัดความยาวในแต่ละด้านนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะเริ่มทำการวัดในด้านแรกก่อนค่ะ โดยให้นะคะ ปลายที่อยู่ด้านหนึ่งของความยาวที่วัดตรงกับศูนย์ค่ะ แล้วอ่านความยาวอีกข้างหนึ่งตรงปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งได้เท่ากับ สี่จุดสี่ นั่นเองค่ะ คุณครูได้แล้วค่ะว่าด้านนี้ยาว สี่จุดสี่ ค่ะ จากนั้นก็มาวัดความยาวด้านต่อไปเลยนะคะ ความยาวด้านนี้ซึ่งวัดก็ได้เท่ากับ สี่จุดสี่ ค่ะ และความยาวด้านที่สามที่เหลืออยู่นี้ยาวเท่ากับ หก เซนติเมตรค่ะ จากการวัดปรากฏว่าความยาวเท่ากันสองด้านนะคะ แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมชนิดใดคะ อ่า ความยาวเท่ากันสองด้านก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะ เพราะมีความยาวเท่ากันสองด้านค่ะ รูปต่อไปค่ะนักเรียนสามเหลี่ยมจชสนะคะ เป็นสามเหลี่ยมชนิดใดเหมือนเดิมค่ะนักเรียนเราใช้ไม้บรรทัดมาวัดในแต่ละด้านกันนะคะอ่ะด้านที่หนึ่งนะคะคุณครูวัดได้ สี่จุดห้า ค่ะโดยที่ปลายข้างหนึ่งต้องเท่ากับศูนย์นะคะนักเรียนแล้วเราก็มาอ่านปลายอีกข้างหนึ่งค่ะว่าความยาวเท่ากับเท่าไหร่นั่นก็คือ สี่จุดห้า ค่ะ คุณครูก็เขียนกำกับไว้เลยด้านนี้ยาว สี่จุดห้า ด้านที่เหลือคุณครูก็เอาไม้บรรทัดไปวัดอีกค่ะได้เท่ากับ สี่จุดห้า ด้านนี้ก็เท่ากับ สี่จุดห้า ปรากฏว่าด้านทั้งสามด้านนี้ยาวเท่ากันที่ สี่จุดห้า ดังนั้นสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมชนิดใดคะ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองเพราะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันค่ะ มาดูต่อค่ะรูปสามเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้นะคะเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดคุณครู วัดความยาวด้านที่หนึ่งก่อนนะคะ ปลายที่วัด ต้องอยู่ที่ ศูนย์นะคะเริ่มวัดต้องอยู่ที่ศูนย์และปลายอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ตัวเลขของความยาวค่ะซึ่งจะเท่ากับ ห้าจุดห้า นั่นเองนะคะคุณครูก็จะเขียนไว้ว่าด้านนี้ยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะวัดด้านนี้เรียบร้อยแล้วก็วัดด้านต่อไปค่ะนักเรียนซึ่งคุณครูวัดได้เท่ากับ สองจุดหก เซนติเมตรและด้านที่สามวัดได้ ห้า เซนติเมตรปรากฏว่าด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากันไหมคะนักเรียน ไม่เท่ากันนะคะดังนั้น สามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเพราะมีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ อ่ะเรามาสรุปการจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาด้านไปด้วยกันนะคะนักเรียนรูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะลักษณะของมันก็คือจะมีด้านทั้งสามด้านเนี่ยยาวเท่ากันนะคะ และอีกหนึ่งข้อสังเกตค่ะนักเรียน มุมทั้งสามมุมของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะจะมีขนาดเท่ากันค่ะนักเรียนนั่นก็คือหกสิบองศาค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะข้อสังเกตก็คือ จะมีความยาวด้านเท่ากันสองด้านค่ะและอีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือ จะมีมุมตรงฐานนี้นะคะมีขนาดเท่ากันค่ะ และรูปที่สามคือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะข้อสังเกตก็คือความยาวด้านทั้งสามด้านของรูปสามเหลี่ยมนะคะจะยาวไม่เท่ากันค่ะ อีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือ รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ามุมทั้งสามมุมจะมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ด ถึงหน้าที่ เก้า นะคะ ให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนการจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาด้านนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ